nithaninlife เล่าชีวิตในนิทาน
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเทพีกรีกองค์หนึ่ง ที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ Aphrodite หรือที่ชาวโรมันเรียกว่าวีนัสนั่นเอง เทพีแห่งความรักความงามอะไรแบบนี้ แต่ว่าตำนานจริง ๆ ของพระนางเนี่ยมันมีอะไรมากกว่าแค่ภาพที่เราจำกันมาเยอะเลยนะครับ มีสัญลักษณ์ทั้งนกพิราบ หงส์ต้นเมอร์เทิลดอกกุหลาบ
ใช่เลยค่ะ เรื่องราวของแอโฟรไดทีเนี่ยไม่ได้มีแค่ความสวยงามอย่างเดียวนะคะ มันสะท้อนเรื่องความรักในหลาย ๆ มิติเลยค่ะ ทั้งความปรารถนา ความสุข ไปจนถึงแบบว่า ความขัดแย้งหรือโศกนาฏกรรมก็มี แม้แต่จุดกำเนิดนะคะ ก็ยังมีหลายตำนานเลยที่ดัง ๆ หน่อยก็คือเกิดจากฟองคลื่นในทะเล
อ๋อ อันนี้ที่ชื่อ Aphrodite มาจากคำว่า Aphros ที่แปลว่าฟองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ แต่ก็มีอีกตำนานเหมือนกันนะคะ ที่บอกว่าเป็นธิดาของซุสกับเทพีไดโอนีค่ะ
อืมอืมน่าสนใจตรงตำนานฟองทะเลที่เล่าว่าคลื่นพัดพระนางไปเกาะไซเทราหรือบางทีก็ไซพรัส เลยมีชื่อเรียกอื่นๆอย่างไคเทเรียหรือไซพรัสด้วย พอไปถึงโอลิมปัสนี่คือ เทพทุกองค์ตะลึงเลย
ค่ะ ก็บทบาทหลักๆ ของพระนางก็คือเทพีแห่งความรัก ความงาม ความสุข การให้กำเนิด มีพลังแบบสะกดใจทั้งเทพทั้งมนุษย์เลยค่ะ บางตำนานเขาก็เชื่อมโยงกับเทพีเก่าแก่ทางตะวันออกด้วยนะคะ อย่างอิชตาหรือแอสตาเต้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อือหือแสดงว่ารากเหง้าอาจจะเก่าแก่กว่าตำนานโอลิมปัสที่เราคุ้นเคยกันอีกนะครับ แล้วชีวิตรักล่ะครับ เทพีแห่งความรักนี่ เรื่องความรักเป็นยังไงบ้าง เห็นว่าเริ่มต้นก็ไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ก็คือเริ่มแรกเนี่ยซูสกลัวว่าความงามของแอโฟรไดทีจะทำให้เทพทะเลาะกันแย่งกันอะไรอย่างนี้ ก็เลยบังคับให้แต่งงานกับฮิฟิสตัส เทพช่างตีเลดที่ไม่ได้รูปงามเหมือนเทพองค์อื่นเท่าไหร่
เป็นการแต่งงานแบบคลุมถุงชนว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือไม่ได้เกิดจากความรักจริง ๆ ทำให้พระนางก็เลยไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเทพแอรีส เทพแห่งสงครามแทน อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ มันเหมือนสะท้อนความเชื่อมโยงระหว่างความรักกับความขัดแย้ง
มีเรื่องที่ฮิฟิสตัสจับได้ด้วยตะข่ายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ จับได้คาเตียงเลยทำเอาอับอายกันไป
โห ความรักกับเทพสงคราม แล้วมีเรื่องรักกับใครอีกบ้างครับที่เด่น
ก็มีบุตรกับแอริสนะคะ คืออีรอสหรือคิวปิดที่เราคุ้นๆกัน เทพแห่งความรักตัวน้อยๆ นั่นแหละค่ะ แล้วก็มีธิดาชื่อฮาร์โมเนีย เทพีแห่งความปรองดอง ซึ่งก็ดูจะย้อนแย้ง แต่ก็สมดุลดีนะคะกับความสัมพันธ์นี้ นอกจากเทพด้วยกันแล้วก็ยังมีโอรสกับมนุษย์ด้วยนะคะ คืออีเนียสวีรบุรุษที่เป็นต้นกำเนิดชาวโรมันตามตำนาน
โห เชื่อมโยงไปถึงการสร้างอารยธรรมเลยทีเดียว แต่ถ้าพูดถึงคนที่ดูเหมือนพระนางจะทุ่มเทหัวใจให้มากที่สุดจริง ๆ นี่ น่าจะเป็นมนุษย์รูปงามอดอนิสหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ตำนานเล่าว่าพระนางบังเอิญโดนศรของอีรอสเข้า ก็เลยตกหลุมรักอดอนิสแบบหัวปักหัวปำเลย ตามติดคอยดูแล คอยเตือนตลอดว่าอย่าไปล่าสัตว์อันตรายนะ อะไรแบบเนี้ย
แต่สุดท้ายก็
แต่สุดท้ายอดอนิสก็ไม่เชื่อค่ะ แล้วก็ถูกหมูป่าขวิดจนเสียชีวิตไป บางตำนานก็เสริมว่าหมูป่านั้นน่ะจริง ๆ คือแอริสแปลงกายมา เพราะหึงหวงแอโฟรไดที
โอ้โห รักสามเศร้าเคล้าโศกนาฏกรรมจริง ๆ แล้วไอ้เรื่องดอกไม้แดง ๆ นี่มันยังไงนะครับ
อ๋อ เขาเล่ากันว่าดอกไม้สีแดงอย่างดอกอเนโมนีหรือบางทีก็เป็นกุหลาบแดงนะคะ เกิดจากหยดเลือดของอดอนิส หรือบางตำนานก็ว่าเป็นเลือดของแอโฟรไดทีเองที่รีบวิ่งไปหาเขาแล้วโดนหนามเกี่ยวอะนะคะ
อืม นี่อาจจะเป็นที่มาที่แบบเราให้กุหลาบแดงแทนความรักหรือเปล่าครับ ความรักที่ดื่มด่ำแต่ก็อาจจะเจ็บปวด
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ที่ดีเลย แล้วก็ยังมีอีกตำนานหนึ่งที่ซูสสงสารนะคะ เลยตัดสินให้อดอนิสเนี่ยใช้เวลาครึ่งปีอยู่กับเพอร์เซโฟเนียในยมโลก อีกครึ่งปีก็ขึ้นมาอยู่กับแอโฟรไดทีบนโลก
เหมือนเป็นวงจรชีวิตความรักที่ไม่หายไปไหนสินะครับ ทีนี้นอกจากเรื่องรักๆใคร่ๆแล้วแอฟโรไดที่ยังมีภาพลักษณ์อื่นอีกไหมครับ เหมือนเคยได้ยินว่าบางทีก็ดุเหมือนกันนะ
มีค่ะ มี อย่างที่สปาร์ตาเนี่ย พระนางได้รับการบูชาในฐานะเทพีนักรบด้วยนะคะ เรียกว่าแอโฟรไดตีอาเรีย อาจจะเพราะเชื่อมโยงกับต้นกำเนิดทางตะวันออก หรือเพราะเป็นคนรักของแอริสเทพสงครามก็ได้ค่ะ
อ๋อ มีมุมนักรบด้วย
แต่ภาพที่คนจำได้ติดตาส่วนใหญ่ก็คือด้านความรักความงามนี่แหละค่ะ ซึ่งบางทีในตำนานก็แสดงด้านที่ไม่ค่อยน่ารักออกมาเหมือนกัน อย่างความขี้หึง ความเจ้าคิดเจ้าแค้น การใช้พลังความรักไปในทางที่แบบก่อเรื่อง อย่างสงครามทรอยที่ไปดลใจให้ปารีสหลงรักเฮเลน หรือเรื่องที่กีดกันความรักของอีรอสกับไซคีนะคะ
ฟังดูแล้วชีวิตของเทพีองค์นี้ซับซ้อนจริง ๆ ครับ มีหลายมิติมาก ๆ ทั้งสว่างทั้งมืดเลย แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันพอจะสะท้อนหรือบอกอะไรกับคนในวัยทำงานวัย 30-40 อย่างเราๆได้บ้างไหมครับ
ฉันว่าได้เยอะเลยนะคะ คือมันสะท้อนความจริงของความรักและความสัมพันธ์มากๆเลยค่ะ ในช่วงวัยนี้เนี่ยหลายๆ คนก็คงผ่านประสบการณ์ความรักมาไม่น้อยใช่ไหมคะ ตำนานของแอฟโรไดทีมันทำให้เห็นเลยว่า ความรักมันมีทั้งสุขสมหวัง อย่างการมีลูกเป็นเทพีแห่งความปรองดอง มีทั้งความหลงใหลแบบร้อนแรงอย่างตอนอยู่กับแอรีส ความผูกพันที่อาจจะไม่ได้เริ่มจากใจ อย่างฮิฟิซาตัส แล้วก็มีความรักที่มาพร้อมกับความเจ็บปวด การสูญเสีย อย่างเรื่องของอดอนิส
ขนาดเป็นเทพีแห่งความรักเอง ก็ยังต้องเจอเรื่องเจ็บปวด เจอรักที่ไม่สมหวังเหมือนกัน
ใช่ค่ะ มันคือความเป็นสากลมากๆเลย ความรักความงามมันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ มีทั้งด้านที่สร้างสรรค์ แล้วก็ด้านที่ทำลายล้างได้เหมือนกัน
หมายความว่าความรักจริง ๆ มันไม่ได้มีแต่สีชมพูหรือสวยงามอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ ชาวกรีกโบราณเขามองความรักผ่านแอฟโรไดทีได้ครอบคลุมมากๆ มีทั้งรักบริสุทธิ์สูงส่ง ที่เรียกว่าอูราเนีย แล้วก็มีรักที่มาจากแรงดึงดูดทางกาย ความรักแบบโลกโลกที่เรียกว่าแพนเดมอสด้วย การเข้าใจมิติต่างๆ เหล่านี้ บางทีอาจจะทำให้เรายอมรับความซับซ้อนในชีวิตจริงได้ดีขึ้น ว่ามันก็มีทั้งดีและไม่ดีปนๆกันไปนี่แหละค่ะ
ครับ นับว่าเป็นเทพีที่มีเรื่องราวให้เราเรียนรู้ได้เยอะจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องความสวยความงามภายนอกอย่างเดียว
นั่นสิคะเราก็น่าคิดต่อนะคะว่า การที่ชาวกรีกโบราณมองความรักผ่านเทพีองค์เดียวที่มีทั้งรักสูงส่ง แรงปรารถนา ความหึงหวง ความขัดแย้งเนี่ย มันให้มุมมองต่อความสัมพันธ์ที่ดูจะสมจริงและลึกซึ้งกว่าแนวคิดรักโรแมนติกสมัยใหม่ ที่บางทีเราอาจจะทำให้มันดูง่าย หรือสวยงามเกินจริงไปหรือเปล่า
อืม เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวนิทานแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม nithaninlife เล่าชีวิตในนิทานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ